สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน เพื่อนรู้ไหมครับว่าเวลาเราจะเล่าถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอดีตที่ผ่านมา เราจะต้องใช้ tense ตัวไหนเพื่อบรรยายเหตุการณ์ ถ้าพร้อมแล้วเรามาชมกันเลยครับ วันนี้น้องบริดจ์จะพาทุกท่านมาพูดถึง past perfect continuous และ past simple tense สอง tense นี้จะบ่งบอกเหตุการณ์ว่าตัวไหนเกิดขึ้นก่อนหรือเกิดขึ้นหลังในอดีตที่ผ่านมา มาดูตัวอย่างในประโยคพร้อมกันครับ Last week I went for a bike ride. I saw my friend Paul. หมายความว่าอาทิตย์ที่แล้วฉันไปปั่นจักรยานมาแล้วได้พบพอเพื่อนของฉัน ทั้งสองเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในอดีตทั้งคู่ ซึ่งไม่ได้เจาะจงว่าเหตุการณ์ไหนเกิดขึ้นก่อนและหลัง ซึ่งเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในช่วงเวลานี้ประมาณนี้แหละ ดังนั้นถ้าเราเอา past perfect continuous เข้าไปในประโยค ประโยคนี้จะดูชัดและเคลียร์ขึ้นครับ ตัวอย่างเช่น I had been riding my bike when I saw my friend Paul แปลว่าฉันกำลังปั่นจักรยานและก็พบพอเพื่อนของฉัน ซึ่งในประโยคบ่งบอกว่าการปั่นจักรยานเกิดขึ้นก่อนและยังปั่นไม่เสร็จ หรือบางครั้งส่วนมากเราจะเห็น past perfect continuous tense จะมาพร้อมกับตัวเชื่อมในประโยคเช่น since and for ยกตัวอย่างเช่น She had been studying since 7 a.m. before her friend arrived. หล่อนอ่านหนังสือเรียนตั้งแต่ 7 โมงเช้าก่อนที่เพื่อนหล่อนจะมาถึง ตัวอย่างต่อไป They had been waiting outside for hours before it started rain. พวกเขารออยู่ด้านนอก เป็นเวลาหลายชั่วโมง แล้วก่อนฝนจะตก เป็นยังไงบ้างครับกับเกร็ดความรู้เล็กๆ ของ past perfect continuous และ past simple tense ถ้าใครมีคำถามหรือข้อสงสัย พิมพ์คอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยครับ และถ้าทุกคนคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ